สบายดีสบายดีทุกคนมันก็พูดกับช่องดีมดาล้องชานมื้อนี้ฮากาชิมาตำมี่ซัวยุยืนเนาะที่ไอที่พี่กิตติพงษ์คงอยู่ส่งมาให้น้องดีมกับน้องได้ได้ซีม แล้วก็ ขอให้พี่กิตติพงษ์คงอยู่ประสบผลสำเร็จในเวียหน้าที่การงาน อันแล้วก็ เราไปเบิ่งกันเลยเนาะน้องดีมกับน้องดาก็สิไปเกี่ยมเครื่องมาตำเนาะทุกคนนี่ เผ็ดเลยเดินเดินได้กินแท่นึงเอาแซ่บๆเลยนะ
แม่ก็บ่ฮู้แล้วว่าสิแซ่บบ่แซ่บเพราะว่าตาเกิดมาแม่ก็ครั้งแรกเลยนี่ตำแม่ก็ ตำครั้งแรกเลยมีอันนี้นะ ก็สิคือกับตำมีอื่นๆติบ่เนาะ
เนาะ
แม่นบ่
แต่บางทีก็บ่คือที่มีมีอันนี้บ่เคยกินเทื่อเนี่ย
อ๋อเครื่องปรุงมันนี่นะเราก็ใส่คือกันนั่นแหละ
คือกันแหละเครื่องปรุงเนาะ ต่างแต่รสชาติมีบ่คือกัน ตัวนี้เราเคยซีมตอนกินน้ำสาลี่คือว่า นุ่มๆนัว
แม่นี่ครั้งแรกเลยได้นี่ครั้งแรกในชีวิตได้ได้กินมีอันมีซัวอายุยืนนะ
ๆอืม
ครั้งแรกในชีวิตที่ได้จะกินตำแต่ว่าคันกินนี่แม่แม่เคยได้กินเทื่อนึงตอนนั้น สลีเออรี่แบ่งให้ลูกมาอันนี้
อืม
มาต้มกินเนาะแต่ว่าตำนี่มันครั้งแรกในชีวิตเลยเนี่ย
ทุกคนไม่ทู่แม่เราเอง <laughs> แม่เราเอง
แม่เฮ็ดเอง
มาเฮ็ดเอง
กะปิเนาะ
กะปิ โอ้
เอาเอาเข้มข้นเลยเพราะว่าดนๆคือจังดนๆจังสิได้กินที่บอกบางเทื่อหรือว่าได้สิกินเทื่อเดียวเนี่ยบอกว่าสิได้กินอีกอยู่
<laughs>
<laughs> ต้องเอาแซ่บๆโลดเนาะเอาทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ
แซ่บๆเลย ปรุงนี่แหละสว่าบ่แซ่บก็ปรุงปรุงปรุงเอาปรุงไปปรุงไปปรุงมาบ่ได้กินซ้ำสว่าบ่แซ่บ <laughs>
น้ำตาลผงชูรส กะปิกระเทียม มีมักเอิกมักเอิกหรือว่ามันอหย่างวะเขาเอิ้นมักเอิ้นอย่างมักเอิกนี่นะ
หมักอึก
มักเอิกอันนี้มันว่าอย่างวะ
นี่นะ หมกเล่นน้อย
นี่มักเอิกอันนี้นะ แต่ว่าบ่ฮู้ว่าอันนี้เขาเอิ้นอีเอิ้นเอิ้นมักเอิกแต่ว่าเพิ่นสิเอิ้นมักหยังเขาเอิ้นมักเอิก
อึก เนาะ ทุกคนไปตอนเขากินกันเลย นี่ทุกคน ตำมาก็เต็มโคกอันเนี้ยไอ้เนาะอู้แต่แซ่บเลยต้องจิ้มซีซีม มือเลย
แซ่บอร่อย
อื
เบิ่งแม่จะซีมให้เบิ่ง
มแซ่บ อืม แซ่บอีหลี
เส้นยาวสมว่าอายุยืนเนาะ
แซ่บ โอ้ สมว่ามีสสมว่ามีมาจากฝั่งไทยแซ่บนุ่มเหนียว
แซ่บแซ่บ
นัว โอ้
เด้อทุกคนกินนำกัน
มาเด้อ
คนไทยโชว์ใส่จานเอาไว้เนาะ
โนสจานเนาะ
เดี๋ยวคนนั้นเดี๋ยวก็ไม่อันเนี้ยเดี๋ยวฟังมาเอาให้ยืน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 กันใช่ เอาของเจ้าไป
ถอกเลยถอกเลยอู้
สัวซ่าสัวซ่า
อู้
เฮ้ย แล้วเสียอย่างอยู่นี่
นี่เขาก็ไปจัดกินเลย เจอกันตอนกินทุกคน ทุกคนไม่เท่ากับมาล้อมวงกันกินตำซั่วอายุยืนเนาะ
กินตำนำกันเด้อทุกคน
กินตำซั่วมีอายุยืนครั้งแรก ในชีวิต
บ่เคยกินจักเทื่อ
แม่ก็เกิดมาจนสามสิบเจ็ดแล้วยังบ่ได้กินจักเทื่อ โอ้ยคำว่ายอด FC ฝั่งไทยเพิ่นฝากมาให้นี่ก็บ่ได้กินทำนี่นะ
อืมแม่
ไม่
อืม
แม่ให้เราเลย
แล้ว
แม่ซื้อมาขึ้นถึงหน่อย
ไม่ทู่นี่ก็ผลิตเองเนาะ
บ่ได้นับเลยหมักเพชรนะน้องดีมว่าเอาเพชรใส่เต็มที่เลยว้าสมว่าอายุยืนยาวได้ยาว
ให้ยาวอ่ะ
ยาวเนาะ มึงดูสิยาวซำบ่ได้ตัดเด้อว่าเสร็จ
ตัดละบ่
ตัดให้ยาว
ตัดทั้งยังยาวมาเพราะว่าเฮาตัดยังบ่หมดอยู่
โอ้ คิวสามเทื่อยังบ่ได้
ไปเลย
แซ่บ
บ่แซ่บแซ่บเพราะสาลี่ต่ำอยู่ว่ะแซ่บบ่แซ่บเพราะสาลี่
มันยาวแนวนี้ต้องได้ตัดแนวนี้เนาะ
ชอบคนละแบบ
ยาวโพดมันกิน
แล้วคนละแบบ
มีอันเดียวก็ซื้อนี่
สัวอันนี้
มีซัวอายุยืน
มีสัวอายุยืนซื่อ
เออเป็นอย่างอ่ะไอ้มันบอกว่าอันเอามาดึงคนละส่วนแบบไผไผสิได้อายุยืนกันเพิ่นว่า
แซ่บไหม
ให้พ่อกับแม่ดึง
นุ่มดี
อืม
โอ้ยน้ำเขาส่งน้ำดะตุกน้ำมีบ่
บ่มี
บอกก็ได้ลูก
บอกก็ได้เต็มอยู่สิ
เต็มอยู่เต็มอยู่
หากเอาหวานมาเด้อบ่เอ้ยเพิ่นมากินตำมี่น่ะ
เอาไปส่งน้ำสิ
เพิ่นก็บ่เพิ่นก็บ่เพิ่นก็บ่เคยกิน
เป็นฟ้าไปส่งน้ำตาเป็นหน่วยหนึงเลยแม่คือโบตัด
แซ่บเลยนะมีนุ่มเนาะนุ่มแบบนัว
อันที่เราเคยกินนะมีแต่มีอันมีบังอุดมไซเนาะเนาะ
อืม
แต่ว่าฮักอันมันก็แซ่บคือกันมันก็ยักคล้ายคือกันแต่บ่แม่นมันฮักเป็นอัน
มีบ้าง
สั้นๆตัวเนาะ
มีบ้างอันนั้นเพิ่นเอาอันเอามันต้นเฮ็ดเด้
จัก
มีมันต้น
นะมันต้นเฮ็ด
แต่ว่ามันจะเส้นปีใหญ่กว่านี้เนาะแต่ว่ามีแบบนี้แท้คือห้าก็เคยกินก็ห้าก็เคยเห็นเนาะ
เออหากเคยเคยเห็นตอนซอรี่หายดีมาก
อันแล้วเทื่อนี้เทื่อที่สองเทื่อนี้
สอง
มื้อนั้นสอรี่เอาให้หั่นเห่ามาต้มเฮ็ดคือข้าวเปียกกินเนาะ
โดยลูกเคยลูกกินแค่ที่สามซอรี่ตามเขากิน
ป้าตำไข่ได้ขายได้เนี่ย
โอ้ยพ่อ
แม่ตำค่ายว่าซั่นนะ
ตำขายละสิเอามาแต่ซีเดอร์พอกระช่างว่า
แม่แม่
ตำค่าย
อีพ่อสิเปลี่ยนเปลี่ยนธุรกิจเป็นเป็นไปตำมี่ขายทุกคน
พูดพูดจานใหญ่เนาะนี่มันต้องจักพันนี่จะว่า
บ้าโธ่จานใหญ่สำเนาะ
ระดับห้าสิบพันอยู่แล้วเนาะ
อืมจานละแสนพุ่นติ
เนาะ ตกเงิน
เบิ่ง
บาทกันเท่าไหร่
เบิ่งสิบสิบโอ้ประมาณห้าสิบเนาะ ประมาณห้าสิบพันเนาะ
บ่ละ
แต่ว่า
ตกเงินบาทเท่าไหร่นะพ่อ
แต่ว่าต้นจะบ่ได้หลายปานนี้นะ
<laughs>
พันเสียห้าสิบพันได้กินซ้ำนี้นี่
คุ้มมันบ่
คุ้มแล้ว
คุ้มแล้ว
เนาะ
อืม ประมาณครึ่งหนึงได้ห้าสิบพันครึ่งหนึง ถ้าเพิ่นตำขายได้ครึ่งหนึง
แต่ความจริงแม่คันเฮาตำแบบนี้เฮาอ่อนเอาเจียวหัวกระเทียมบักบัวนะ มาโหยใส่นี่โอ้แห้งหอมเด้เฮาบ่มี
ว่า
หอมอ่ะ
แม่ว่าลูกแพรอยากเฮ็ดกิน
อุ้ย ในเขาตายด้าซะให้ มื้อนั้นเผ็ดย้อนซอรี่ตำให้มื้อนี้เผ็ดย้อนน้ำน้ำตำดีดเข้าตา
มื้อนั้นน้ำตาลโป
อืมเส้นยาวคักขนาด โอ้ยแม่นี่เผ็ดเผ็ดอันน้องดิบว่าเผ็ดเผ็ดได้ใจกับเผ็ดได้ใจขนาดเนาะ
อ่ะ
กินกับข้าวกับที่แซ่บแบบนี้
พอคิดฮอดจะกินกับข้าว
พ่อหันกินอันเดียวก็กินกับข้าวตลอด
อืมตามกันกับข้าว
ขอบใจเด้ออัน
ไอ้กิตติพงษ์คงอยู่
ซื้อกิตติพงษ์คงอยู่ที่ฝากอัน
เส้นเส้นมี่
เส้นมีซัวอายุยืนมาให้อันพ่อแม่น้องดีมกับน้องดีมกิน
ได้ซีม
พ่อแม่น้องดีมก็บ่เคยกินจักเทื่อ
บ่ให้น้องดากินหวะ
ตำเนี่ย
<laughs> พ่อพ่อแม่น้องดิบก็ดีใจหลายเนาะที่ได้กิน
สิได้อายุยืนแล้วบัดนี้นะ
ลูกสาว
<laughs>
ได้ของขวัญจาก เอฟ ซี ชิ้นแรกของลูกสาว
ชิ้นแรกทุกคน
กินก็คือว่าแซ่บซอยเด้
อืม
เห็นอันเห็นจน เห็นของฝากจาก เอฟ ซี พ่อแม่น้ำตาจนสิไหลบ่เคยได้ของฝากจากเทื่อ
ยังไม่กินเท่านะทุกคน
เพิ่นติดราคาใส่พร้อมเนาะ ส่งเพิ่นเนาะ
สองห้าบาท
เขาก็ติดอยู่ร้านค้าเขาเด้โอ้ยทรัพย์สินค้าใช่ละเขาก็ติดหมดเด้เนาะเขาไปซื้ออยู่อัน
อืม
ห้างตัวอย่างที่เขาก็บ่ทันได้ไปถามว่าเออเท่าใดเท่าใดสินะ
มาเก็ต
อืม
เขาเลาะเบิ่ง เลาะเบิ่งราคาเขาติดติดเขาถูกใจเขาก็จับเอาเก็บเอาเก็บเอาเอามาไล่เงินเลย
เอาละแม่นเฮ้ยอันนี้อะไรสิวะ
อันนี้เฮาคันบ่ติดราคาเพิ่นโอ๊ยสิซื้อมันคืออย่างยานแพงเนาะ
อืม
คันจับไปถามเพิ่นว่าแพงเพิ่นตัวเพิ่นน่าอายเด้อบ่กล้าซื้อว่าสินะ เฮาเพิ่นก็ติดไว้เลย เฮาพอใจซื้อในราคานี้เฮาก็เอา
บ่ประเทศเพิ่นเจริญเพิ่นก็ติดไว้นั่นนั่นแหละ
เฮ้ยเฮาก็ติดกันก็อยู่ห้าง
อยู่ห้างอยู่ในห้างใหญ่ๆเนาะ
อืม อืม
ห้างหรูเนาะ
อืมแต่ว่ามีแต่ร้านค้าธรรมดาอยู่มาอันก็ติดอันก็บ่ติด แต่ว่าห้างใหญ่ส่วนหลายเขาก็ติดหมด
อืม
เพราะน้องดีมบ่เคยไปอันในเมือง <laughs> ก็เลยบ่
พ่อยังบ่เคยไป
บ่ค่อยได้ไปปานใด
ค่อยได้ไปห้างไปให้ตนาแล้ว <laughs> ก็เลยบ่ฮู้ว่าเพิ่นอันติดอันใดได้ละใช่ไหม
โอ้แซ่บทุกคนเลยกินจนว่า กินเอากินเอานี่น่ะเนาะ
พ่อน้องดาบ่เคยกินตำบ่เคยกินหลายขนาดนี้
ให้ทุกคนมากินนำกันก็ได้
ได้คือทางลง
เลย
กินคำใหญ่ๆได้บ่แม่สิกินคำใหญ่ๆให้เบิ่ง
ได้ เดี๋ยวเชียร์ให้ได้กินนะ
นะ
อือฮึ
<laughs> ทำง่ายๆบ่อาย
<laughs>
FC เพิ่น
ฮะลองกินคำนี้เบิ่ง
ทุกคนน้องดีที่ให้น้องด้ากิน
ตัดแขนให้หนึ่ง
โดนโดนเสียกินเถอะ
นี่แซ่บที่สุดเป็นหมักเล่นคนเอาใส่เลยน้องด้ากิน
ฮะ
หืม
ให้คำนี้เลยโดนโดนอีพ่อเสียกินเท่านึง
<laughs>
โอ้คำแน่เลยก็แค้น
ห่อนึงได้หลายได้พอดี
ว่า
เขาบ่ได้ตำหมดเลยตำครึ่งเดียวซื่อๆก็
เครื่องห่อวะนี่
เออ
โอ้
เครื่องห่อได้นี่เครื่องส่งนี่
ห่อหนึ่งได้โลหนึ่งวะ
จักลืมคนเบิ่งเร็วนึงว่ะ
บุมันจะได้โลนึงที่
ไม่สั่งครับ
ฮู้แต่ว่าตำเครื่องห่อนี่น่ะ
บอกอะไร คนมีหยกกระเล่นพร้อมน้องด้าโบมักมักเล่นน้องดิมแช่น้องด้ากิน เลยเลย แม่ เอากินได้วะ
ตำเครื่องห่อ
<laughs> บ่มักมักเล่น
แล้วอย่างอีกอย่างอีกเครื่องห่อเนาะอย่างอีกเครื่องห่อเขาก็สิเอาไว้อันไว้เฮ็ดต้มข้าวเปียกหรือว่าเขาเอิ้นอิหยังต้มก๋วยเฮ็ดแบบก๋วยเตี๋ยวหั้นนะเนาะ
ยากกินกัน ก๋วยเตี๋ยว
เครื่องห่อนะ
อืม
น่าจะแช่เป็นหนังให้แบบก๋วยเตี๋ยว
ได้ต้มอีกเพราะเขาก็ได้จงตีนไก่แล้วก็จงลูกซีนไว้ละ
จิ้งไก่
กินไก่ซื้อมาหน่อยนึง เอาจนยืดแทะสมว่าเงิน
อืม
อ
อืมแม่
ื
น้องดีมนอนบนรับเลยดีใจในของฝากจาก
ม
FC
ตื่นเต้นดีใจ
ดีใจแหง
เมื่อคืนน้องดาก็รู้สึกแปลกๆเลยเดี๋ยวก็บ่ฮู้นอนบ่หลับนะทุกคน
พ่อก็ไปเรียก
โอ้แซ่บแซ่บแซ่บ
พ่อก็ไปเรียกอยู่ไกลสิเหลือก็ญาติต้องเดินทางมากินมีซัวยืนยืน
เออ น้องดีมอันย่าย่านอันย่านจะแม่เฮ็ดมืออื่นมือฮือน้องดีมแม่เฮ็ดมือนี้แม่เฮ็ดตอนนี้เฮ็ดตอนนี้ <laughs> ตื่นเต้นอยู่ตลอด
มีอย่างใดล่ะนี่มีมี่แล้วก็ อันนี้ผักบุ้งเนาะ
มีมี่นะมี่นี่เป็นฝากมาจาก FC ฝั่งไทย
เออ
มักทั่วนี่แม่นเราปลูกเองมักทั่ว ผักบงเนาะเราปลูกเองนะ มะกอกเราก็เก็บมาจากธรรมชาติ มักเอิกเราก็เก็บอยู่สวนทำเฮา <laughs> อันสิ่งที่เราซื้อก็คืออย่างแม่นแต่
มักเล่น
มักเล่นกับตีนไก่ลูกซีนเท่านั้น
มะกอกบ้านเพิ่นก็มีบ่เนาะ
จัก
สิมีอยู่ติ
เพิ่นมะมะมะกอกใช่ปะ
มะกอก
มีหั่นแหละแต่ว่าสิเอิ้นเอาใด
ลูกนี่
อยู่แถวอีสานสิมีอยู่
อืม
อีสาน
อยู่ไทยอยู่ไทยแบบในเมืองก็มี คือลูกเบิ่งอยู่ในโทรศัพท์หั้นเด้เพิ่
จ้อยก็มีแหล้วเพราะอัน ว่าเดี๋ยวเดียวนี้
อืม
นยังเฮ็ดตามหั้นเด้
มันทันสมัยคือว่าและแม่ค้าเขาไปฮอดหมดซุบ่อน ในเมืองแห่งมีอันกินหลายกว่าบ้านนอกเขาอีกบางเทื่อ
อืม
อืม
เพราะว่าอันแม่ค้าเขาเก็บเอาอาหารจากชนบทหลายบ่อนเดี๋ยวไปโฮมบ่อนเดียว
อืม
เขาก็เลยบ่มี
โอ้สาลี่มื้อวานนี้เลาะส่งทั่ว เบิดนี่แหล้วเนาะ
บ่แม่น
ทุกช่องเนาะ
เอื้อยแฟดเอื้อยแฟดไปเอา แล้วเพิ่นเอาให้สาวลี่มาให้ลูกเลย
โอ้ อืม
ลงเป็นจุด
อืมจุดเนาะ
ว่าไอ้แฟนมันก็ไป ฮือ เอาไปเฮ้อคนนั้นคนนี้คนที่เพิ่นบอกนั่นแหละ
อืม
ติดชื่อใส่เลยนายคนนี้เท่านี้เท่านั้นอันนั้นอันนั้น
เพิ่นคือสิเบิดเงินหลายเนาะซื้อมาให้เรา
เพิ่นก็ใจดีแท้ว่าเด้เพิ่นอีต้นให้ต้นเฮาบ่เคยกิน
แม่นแท้แต่บ่เคยกินจักเทื่อแซ่บนัวดี
นัวนุ่ม
นุ่ม
ที่ได้มีอยู่บ้านเฮาเขาขายอยู่บ้านเฮาเนาะ
อืม
ความจริงนี่กินคือสิบ่เป็นตาเบื่อไว้
เนาะ
สิสิกินได้ตลอดแม่ว่าเนาะ
กินบ่เป็นตะเบื่อเลย เนาะ มีอยู่บ้าน
กินอิ่มเข้าพุ่นได้มีอันนี้เนาะมันเป็นนุ่มๆแน่นๆเนาะ
เนาะ นุ่มๆแน่นๆคือแบบเข้าเลยอะ
ตกลงเพิ่นเอาเฮ็ดหยังเฮ็ดเนาะเอาแป้งบ่
มี บ่ฮู้
บ่แม่นหรอกกูว่า ได้อีเส้นน้อยๆบัดต้มหมาเส้นอยู่
อืม คือสิแม่นประเภทมันบ่
แบบมีมีอยู่บ้านเท่านี้กินยังแบบอ้าวเบื่อเนาะแต่มีอันนี้กินแบบคือสิบ่เบื่อ
พวกประเภทเส้นนี่นะพวกประเภทเส้นนี่ส่วนหลายก็แม่นแป้งหมดหั้นแหละ แต่ว่าสิแม่นแป้งอีหยังเราก็บ่รู้มันจะมีสาลีมีมันต้นมีข้าวอหย่างเงี้ยแต่ว่าเราบ่รู้เพิ่นจะเอาแป้งหยังเฮ็ด
อืม
โอ้
สงสัยแม่นแป้งสาลีข้อยว่า
หอมเนาะ
อืมมันหอมๆแล้วก็มันนั่น
นัว
นัวๆนุ่มๆ
ว่าสิ เส้นมันก็เป็นคือสีสีสีสาลี
ที่แกงสาลี
อืม <laughs> สีเหลืองๆ
ขนาดกินลาบแบบแบบยังบ่ได้มาตำนี่ก็คือว่านัวๆแซ่บๆเนาะ
แต่ละแม่บ่ได้กิน
ลูกกินตอนแม่เอาไว้ให้ลูกรักกินนิดนึง <laughs> รักซีมก่อน
ๆอืมทุกคน
อืม
อืมเอาดิ เมื่อกี้น้องยังบ่ได้เฮอเบิ่ง เมื่อกี้น้องไปแทกสี ลูกซีนกับสีตัวน้องมันคือคือเดียวบ้างไหม
<laughs> ตามมือกันเลย
มึงไหม
<laughs> สีดำคือกัน
คือเดียวขนาด
อืม
ลูกซีนกับสีหน้าน้องได้
คือกันขนาด
โอ้ยคึดเดะคึดมาเทียบได้แนวใดวะ กินลูกซีนมาแตะดน <laughs> ก็โหดหน้าตัวเองดำคือลูกซีน
คิดอย่างถูกต้องเลยเนาะ
อ่ะเมื่อกี้เมื่อกี้ลูกเฮ็ดเอานี้เด้แล้วเบิ่งคือสี่คือเดียว
บ่อยู่กว้างกันวะ พันกับผักแซ่บแซ่บ
โอ้แซ่บน่าจะกินได้
น่าจะกินกันที่มันละ อืม
กินแซ่บ
โทรหาสาวพรเมื่อกี้นี่
อืม
ว่าจะสาวพรมากินน้ำเพราะว่าบ่อยู่ ไปขังพุ่นละ
อืม
ตัวแนทเพิ่นยังบอกลูกว่าเหลียวเบิ่งเหือนเฮาเด้อ
อืม อืม
ลูกว่าบ่ฮู้เด้อ
ก็ฮู้เด้อจ้ะ
อืมเพิ่นว่า
เพราะว่าสาวพรก็บ่เคยกินจักเทื่อคือกันนี่เนาะว่าสิ
อ้าย
แม่
ลอง ชวนเพิ่นมากินน้ำลองเบิ่งซั่นดอก
เพื่อเพิ่นมัก
อืม
บอกเพิ่นว่า โทรหาเพิ่นว่ามากินตำมี่ซัวอายุยืนว่าซั่น เอฟ ซี น้องดีมฝากมาจากฝั่งไทย
เพิ่นก็สิรู้อยู่บ่ว่าสะพรสะพร
ว่า
อืม
อ้าวกับยาได้บ่ฮู้กับยา
เพื่อนบ้านพี่น้อง
เพิ่นฮู้
เพื่อนบ้านนั่นแหละ
อืม
เพิ่นฮู้อันเดยวสิบ่ฮู้
อันสะโพก
ตอนนั้นสาวลี่เพิ่นไปหยังไปเฮ็ดคลิป
บังข้าวหลามเนาะ
มังข้าวหลาม
มันสะพอนเนาะ
อืมเออแม่นว่ะ
เนี่ย อืม แม่น
แต่ว่าสะพอนหาไปคัง
เออบ่ได้มา
อันเดยวสิบ่ฮู้ตอนนั้นหยังเอาหัวขาบให้เพิ่นหั้นเด้
พาไปก็บ่ได้
อืมเอา
โอ้แซ่บหลาย
แซ่บ
ชื่อเพิ่นหยังเกาะกิตติพงษ์เนาะ
กิตติพงษ์คงอยู่
โอ
ซื้อลิ้นมั้นซื้ออัน
กิตติพงษ์คงอยู่
โอ้
ซื้อพี่โออยู่หรอ
โอ้พี่โอ ซื้อม่วนเนาะ
เมื่อไหร่ กิตติพงษ์คงอยู่
ขอบใจพี่กิตติพงษ์คงอยู่เด้อเนาะ
ขอบใจหลายๆเด้อ
ขอบใจหลายแล้ว
ให้ร่ำให้รวยกว่าเก่า จะได้ฝากมาหลายๆกว่าเก่า
พ่อว่าไปใจหัวขนาด
คิดเงินก็ให้ได้เงินคิดทองก็ให้ได้ทองนะเงินไหลนองทองไหลมาเด้อ
<laughs>
สาธุไหมเคยไรสาธุ
อายุมั่นขวัญยืนแข็งแรง
เพื่อบ่ เพื่อบ่สาธุบ่ได้ว่าซั้น
เพราะว่าฝากไล่กับได้เหมือนกันอันนี้มันเอาไปดนบ่ได้
อืม
มันเน่าไว้
มันมันเอามาแล้วให้กินกินแล้วมันเน่าไว้มันเสียไว้เหมือนกัน
เนาะ
อืมก็เลยว่าฝากเทื่อละน้อยฝากหลายเทื่อเอา
โอ้ ค่าฝากเพิ่นก็คือสิแพงว่ะค่าฝาก
เนาะ เราก็บ่เคยได้ฝากไปต่างประเทศแล้วก็บ่เคยได้ของฝากจากต่างประเทศจักเทื่อ
ครั้งแรกเนาะ
ครั้งแรก
อืม
ได้ของฝาก
ครั้งแรก
ได้ของฝากจากต่างประเทศครั้งแรก
ครั้งแรกในชีวิตได้ของฝากจากต่างประเทศ
ที่ได้จดเป็นลิสต์ไว้ก่อน
ฮะจะ อู้แซ่บหลาย มีอันนี้น้องดีมกินกับน้องด้านี่บ่มีอันเบื่อดอก
วันที่
น้ำตาลยิ้มโปแล้วทุกคน
วันที่นั้นนั้นผู้นี้เพิ่นฝากอันนี้มาให้สิเนาะจดไว้ จดไว้จดไว้คือสิก็ดีได้บันทึกไว้
เนาะ อืม
เออ
แซ่บบ่แซ่บก็ให้ฮู้ไปเหลือแต่แก่นมะกอกกับมักเล่นมัก
<laughs> อันยำบ่ได้
อันยำบ่ได้เนาะ อันตัวที่ยำได้เกือบหมดละ
เส้นหมี่แล้วเบิดก่อนหมู่
อืม
อืมอยู่ใส่กับคนเอามา
เหลือแต่ผัก
ถ้าแล้วไม่มีแต่เห่าอะกินตอนอยู่ไล่ใส่ตู้
บุมีเดี๋ยวพอบุมีเลย
<laughs> พอบ่ได้กิน
อ่ะพ่อไม่ได้กิน
ให้พ่อกินนะ
แล้วพอมักกินเส้น
เนาะ ซีนมันพอซีนมันบ่แซ่บพี่ตัวนี้แซ่บนะ
ทุกคนน้องได้จากป้อนพ่อเนาะอ่า
อืมอย่างทุกคน
อื
น้องจิม
ม
คนนี้มาซิซอกซีนบ่เห็นมันไม่มาคนละเห็น
ครับครับ
งง เมื่อกี้ก็เคลียร์ๆอยู่นะบ่เห็น
แม่ป้อนพ่อหน่อยแม่แม่
หืม
ป้อนพ่อแน่
เอาผักป้อนมา
เห็นแล้ว
ในจอสิแตก
<laughs> ลองป้อนเบิ้ง แม่ดีมป้อน
อืมแซ่บป้อนเลยทุกคน
ป้อน
ป้อนผัก
เดี๋ยวมดจะขึ้นจอจ้ะ
อร่อยมากเลยล่ะ
อร่อย
แม้แต่ไม่ทู่เขาก็เฮ็ดเองเนาะ
ถ้าพาข้าวเฮ็ดเองก็อยากเฮ็ดเองด้วยใช่ไหม
โอ้แซ่บๆมีอันเนี่ยบ่แม่นตั้งว่าแล้วแซ่บเลย
แซ่บเนาะ
ทุกคน
ผู้ใดได้กินก็ติดใจ
แม้แต่ไม่ทู่เฮาก็ยังเฮ็ดเอง
บ่แซ่บให้มันฮู้ไปเหลือแต่ผักตอนตอนซีนหมดละ
คันกินข้าวอิ่มสุดหนึ่งแล้วนี่
ยังมากินได้สวะ
มันกินได้หลายนะอืม
พ่อพ่อต้องดีมันหายกินข้าวแล้วเมื่อกี้นี่ แล้วก็ห้องห้องกันมากินมี่
ปกเอ้ยดิมาบอกปกติพ่อนี่กินข้าวแล้วเราสิบ่กินอันอื่น
อืมแม่น่ะ ตอนแบบเขากินตำเส้นเส้นแบบอยู่บ้านเขามันบ่ทุกคนพ่อต้องดีมกินละ อัน ห้องพ่อมากินดูเอออิ่มละกินเลิศสบายตอนนี้เลย
อ่าอิ่มแล้วเนาะ อันนี้อิ่มก็ยังกินได้อยู่มันแซ่บ
แม่น อืม เหลือแต่ผักแบบนี้นะ
อืม นี่ก็โอ้ขอบใจขอบใจ แซ่บแซ่บแซ่บ
ขอบใจเด้อไอ้กิตติพงษ์คงอยู่
พี่
ขอบใจ FC ที่ติดตามน้องดีมน้องด้าเด้อหมดทุกผู้ทุกคน
กดแชร์
ฝากติดตามน้องดีมน้องด้าต่อไปเด้อ
กดแชร์ให้ได้
เป็นอะไรก็ตำหนิติเตียนได้ น้องดีมน้องด้าก็ เฮ็ดไม่แด้เปิดคลิปไม่ยังบ่ทันมีประสบการณ์หลายเท่าที่ควร
ยังน้อย
ยังเว้าบ่สุเก่งนักอ่ะ
เป็นจังใดก็ฝากน้องเขาได้อยู่ในอ้อมอกอ้อมใจ FC ทุกๆท่านเด้อเข้าไปกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้น้องแน่เป็นกำลังใจให้น้อง
นี่ทุกคนสิไปเบิ่งว่าเหลือเหลือแต่ตัวเอ้ยเหลือเหลือแต่ผักแท้เนาะทุกคน
เอากินใกล้สิหมดละ
เหลือแต่มะขาม ทุกคนคลิปคลิปนี้น้องดีมกับแม่กับน้องดาก็สิขอตัวลาไปก่อนเด้ออันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องดีมกับน้องได้คลิปต่อไปเด้อสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย กดไลค์กดแชร์ให้น้องดีมไปเด้อนี่หมดละหมดละ
ฝากติดตามน้องเด้อ
ติดตามกันไปจน
ติดตามน้องดิมน้องด้าเด้นะ